สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่วิชาสุขศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ เรื่องระบบไหลเวียนโลหิต ผู้สอนนะครับ ครูชัชพงศ์ประภาสวุฒิ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเรียนเรื่องระบบไหลเวียนโลหิตนะครับเป็นระบบที่สำคัญในร่างกาย อีกระบบหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ ความสำคัญของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยทำหน้าที่ในการลำเลียงนะครับขนส่งน้ำสารอาหาร แก๊สออกซิเจนนะครับแล้วก็สารอาหารต่างๆนะครับ ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเพื่อใช้ในกระบวนการทำงานแล้วก็การเจริญเติบโตของร่างกายของมนุษย์ของเรานั่นเองนะครับ องค์ประกอบของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ มีทั้งหมด3อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับที่สำคัญเลย หัวใจครับหัวใจเรา หัวใจในร่างกายเรานี่เองนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับก็จะมี หัวใจมีห้องบนขวานะครับแล้วก็มีห้องล่างขวานะครับแล้วก็ห้อง บนซ้ายนะครับแล้วก็ห้องล่างซ้ายนะครับ ระหว่างห้องบนขวา ห้องล่างขวาห้องบนซ้าย กับห้องล่างซ้ายนะครับก็จะมี ลิ้นหัวใจนะครับ คั่นระหว่างห้องบนขวากับห้องล่างขวาแล้วก็ห้อง บนซ้ายกับห้องล่างซ้ายนะครับ หัวใจนะครับทำหน้าที่ในการสูบฉีดโลหิตนะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะครับ ภายในหัวใจแบ่งออกเป็น4ห้องเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างมีห้องบนขวาห้อง บนซ้ายห้องล่างขวาห้องล่างซ้ายนะครับ ต่อไป องค์ประกอบที่2นะครับ องค์ประกอบที่สำคัญที่2ของ ระบบไหลเวียนโลหิตก็คือโลหิตนะครับหรือเลือดนะครับก็จะมีอยู่3อย่างนะครับที่สำคัญของโลหิตนะครับก็จะมีเม็ดเลือดแดงนะครับ แล้วก็เม็ดเลือดขาวนะครับแล้วก็ เกล็ดเลือดนะครับมีอยู่3อย่างนะครับ มาดูนะครับว่าแต่ละชนิดเป็นยังไงครับเม็ดเลือดแดงนะครับเป็นเม็ดเลือดนะครับที่มีจำนวนมากที่สุดนะครับ มี เฮโมโกลบินนะครับที่ทำให้ เลือดมีสีแดงนะครับมีหน้าที่ในการรับออกซิเจนนะครับจากปอดนะครับไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆนะครับแล้วก็นำ แก๊สนะครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับกลับไปฟอกที่ปอดนะครับ ต่อไปครับเม็ดเลือดขาวนะครับ มีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงนะครับทำหน้าที่นะครับกำจัดเชื้อโรคนะครับ สร้าง ภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปเกล็ดเลือดครับมีหน้าที่สำคัญนะครับ ในการช่วยให้เลือดเนี่ย เลือดเราแข็งตัวเวลาเราเกิดอุบัติเหตุหรือ มีเลือดออกนะครับ นี่แหละครับเกล็ดเลือดเรานะครับ เป็นตัวช่วยให้ เลือดหลอดเลือดของเรานะครับ หรือบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุหรือฉีกขาดเนี่ยทำให้มันเลือดมันหยุดไหลนะครับต่อไปครับ3นะครับ หลอดโลหิตหรือหลอดเลือดนะครับ ประกอบไปด้วย3อย่างเลยครับ1หลอดเลือดแดงนะครับ2หลอดเลือดดำนะครับ แล้วก็3หลอดเลือดฝอยนะครับ มีอยู่3อย่างนะครับ หลอดเลือดแดงนะครับ ก็เป็นหลอดเลือดนะครับ ที่นำเลือดดีนะครับ ออกจากหัวใจห้องล่างซ้ายนะครับ ส่งต่อไปยังหลอดเลือดฝอยนะครับ เพื่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ2นะครับ หลอดเลือดดำนะครับ เป็นหลอดเลือดที่รับเลือดเสียนะครับ จากหลอดเลือดฝอยนะครับ ที่มาจากส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ กลับเข้าไปสู่หัวใจห้องบนขวาเพื่อส่งไปฟอกที่ปอดนะครับ3นะครับ หลอดเลือดฝอยนะครับ เป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กมากนะครับ เชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือดดำนะครับ กับหลอดเลือดแดงนะครับทำหน้าที่ลำเลียงเลือดดีนะครับ ที่รับส่งต่อจากหลอดเลือดแดงนะครับ ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ แล้วก็รับเลือดเสียนะครับ ที่ร่างกายไม่ต้องการ กลับเข้าไปสู่หลอดเลือดดำนะครับ สรุปนะครับ องค์ประกอบของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ มีทั้งหมด3อย่างนะครับ1นะครับ หัวใจนะครับ ก็มีห้องบนขวาห้องล่างขวานะครับ ห้องบนซ้ายห้องล่างซ้ายนะครับ แล้วก็มีลิ้นหัวใจคั่นระหว่าง ทั้งห้องบนขวานะครับ แล้วห้องบนซ้ายนะครับ2ที่นะครับ มี ลิ้นหัวใจคั่นอยู่นะครับ2นะครับ ก็โลหิตนะครับ หรือเลือดนั่นเองนะครับ ก็จะมีเม็ดเลือดแดงนะครับ เม็ดเลือดขาวนะครับ แล้วก็เกล็ดเลือดนะครับ3นะครับ หลอดโลหิตนะครับ หรือหลอดเลือดนะครับ ก็จะมีอยู่3อย่างเหมือนกันครับ มีหลอดเลือดแดงนะครับ หลอดเลือดดำนะครับ แล้วก็หลอดเลือดฝอยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ครับ สวัสดีครับ